ว ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ Violet นะคะ Golden Dragon เป็น skin ที่เราเล็งมานานแล้วนะคะ เราขอพูดตรงนี้เลย แล้วก็เลยลงทุนขนาดนี้นะคะ มา อุ้ยได้กรอบโปรไฟล์ด้วย สวยมาก สวยมากเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนเวท ESTEEM เพียง 60 คูปองนะคะ มาพร้อมกับท่าเต้นสุดพิเศษเนี่ย เราก็สามารถสะสมเหรียญ ESTEEM ได้นะคะ เพื่อแลกรางวัลได้ในร้านค้ากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภานะคะ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคือความรู้สึกช้านะคะ วันที่ 25 ไม่ได้เข้าเกม ROV มาเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบหมด passion อะไรอย่างนี้แหละ ตอนนี้เริ่มมี passion แล้วนะคะ เพราะว่าอยากได้ skin ของไวโอเลตกินลูกชิ้นเนี่ยแหละ มันคือลูกชิ้นใช่ปะคลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ว่ามาดูกันดีกว่าว่าวงแหวนเวท ESTEEM เนี่ยจะกี่คูปอง ไม่รู้ว่าช่องอื่นทำไปยังกันนะ อาจจะช่องอื่นอาจจะรีวิวราคาคูปองไปแล้วนะทุกคน แล้วก็อย่าเดี๋ยวก็มาดูช่องเราอีกรอบหนึ่งนะ มารีวิวพร้อมกันนะคะ นี่ทุกคนก็จะเป็นตรงนี้นะคะ จะมีเนี่ย คือเราอยากได้ skin ไวโอเลตตัวนี้มาก แบบนานๆมันมาทีจริงๆอ่ะ skin ระดับ ESTEEM นะคะ แต่วันนี้นะคะ วันที่ 26 นี้มีกิจกรรมอัปเกรด skin เข้า ROV นะคะ น่าจะมาประมาณ 11 โมงนะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็น skin ระดับ ESTEEM เนี่ย อยากได้ skin ไวโอเลตตัวนี้มากอ่ะ และถัดมานะคะเป็นมู่หลานตัวนี้ESTEEM เหมือนกัน มู่หลานอันนี้เหมือนเราเก็บเหรียญวอลเลพาร์ตไว้แลกอยู่นะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะก็มีกิจกรรมวอลเลพาร์ตมาด้วยนะ เดี๋ยวจะมารีวิววอลเลพาร์ตกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวไอรินี่ตรงนี้เลย ไอริก็เป็น ESTEEM เรายังไม่มีเลยอะถ้าไอรินะคะ buff มาเราจะซื้อ skin ไอริ ESTEEM นะคะ ฝากถึง ROV ด้วยนะคะ ไอริแผ่นนี้เล่นไม่ค่อยได้เลย หรือว่าเราเล่นก็ไม่เก่ง แล้วก็จะมีท่าเต้น ESTEEM ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เก็บเหรียญนะมา ตอนนี้นะคะใช้ทั้งหมด 25 เหรียญ เราว่าเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยแน่เลย นี่เหรียญอัปเกรดเข้ามาละนี่นะทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะคะ มาทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่มีคัมภีร์นะคะ เราแนะนำว่าให้มาซื้อตรงนี้นะ เราจะซื้อไปนะคะ 50 คัมภีร์ 150 คูปอง มันลดราคานะ มานะคะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 135 คัมภีร์ แล้วไม่รู้ว่า 135 คัมภีร์ของเราเนี่ย มันจะคุ้ม มันจะสุ่มแล้วมันจะได้ไหม ซึ่ง10 คัมภีร์นะคะ จะอยู่ที่ 60 นะทุกคน คัมภีร์ละ 6 นะ ตอนนี้นะคะ 135 คัมภีร์ใช้เงินไปทั้งหมด 810 คูปองนะคะ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนดี เหรียญนะคะ 90 อุ้ยเหรียญออกเยอะนะเนี่ย เหรียญออกเยอะนะ มา สุ่มไปเลยนะคะ 5 ครั้ง เราคิดว่ามันต้องใช้คัมภีร์เยอะแน่นอนเลย ตื้อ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 เหรียญ 90% เลยนะเว้ย เฮ้ย ตอนนี้นะคะ มาละ มาว่ะ มาว่ะ ตอนนี้มีเหรียญอยู่ 5 เหรียญแล้วนะคะ ยาวๆไป แน่จริงแกก็ออกมาสิ แน่จริงก็ออกมาสิ นี่ อ่ะ 25 เหรียญเท่านั้นนะคะ เอ้ย ได้มาอีก 5 เหรียญอีกละ ตอนนี้นะคะ ได้มาอีก 10 เหรียญ 10 10 10 10 เหรียญนะคะทุกคน มันจะคุ้มไหมเนี่ย คือแค่ 10 เหรียญก็ปาไป 100 คัมภีร์แล้วอะ ตอนนี้นะคะ มีอยู่ 35 เราจะซื้อคัมภีร์เพิ่มดีกว่า ตื้อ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  คัมภีร์นะคะ สามารถซื้อตรงนี้ได้เลย เราจะซื้ออีก 15 นะคะ 90 คูปอง ไปกดซื้อ เราต้องซื้อ เราต้องคำนวณก่อนนะทุกคน เพราะว่า มันบางที มันก็จะงงนะ เวลาตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย บางทีฉันก็ยาวที่จะรับฟังฉันสักหน่อยนะคะ ไปสุ่มอีก 5 ครั้งนะคะ เราคิดว่าได้อีก 5 เหรียญแน่นอนเลย หรืออาจจะได้รูน จะได้อะไร เอ้ย ทำไมมัน 5 5 5 5 อย่างงี้ทุกครั้งเลยอะ เฮ้ย ทุกคนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ ตอนนี้นะคะ เหมือน คูปองจะไม่พอเลยอะ แต่ไม่มีเงินแล้วนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 15 เหรียญ ซื้ออะไรได้บ้าง ยังซื้ออะไรไม่ได้นะคะ ยังแลกอะไรไม่ได้เลย น้อยแหละ ราคาแรงมาก มาวงแหวนเวทสุ่มไปอีก 5 ครั้งนะคะ 300 คูปอง คูปองไม่พอนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองซื้อตรงนี้นะ แพ็ครายวันเพิ่มไปอีก 5 คัมภีร์อ่ะ เพิ่มไปอีก 5 คัมภีร์นะคะ แล้วเราก็จะซื้อ คัมภีร์ขั้นสูงตรงนี้ให้มันครบ 182 เลยแล้วกัน ปึ๊บ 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 180 นะคะ ได้ไปอีก 30 คัมภีร์ ทุกคนทำไมมันออกยากจังอะ อุ๊ย ทำไมมันออกยากจัง มานะคะ อ้าว คัมภีร์ไม่เข้า เข้าแล้ว ไปสุ่มไป ไป ได้มาอีก1เหรียญนะคะ ต่อไปสุ่มไปอีก เฮ้ย สุ่มไปอีก โอเคค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ episode โค้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยได้มาทีเดียว3เหรียญนะคะโอ้โหทุกคนตบมือนะคะตบมือค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ออกถ้าเราสุ่ม5ครั้งเนี่ยประมาณ275นะคะเดี๋ยวเราจะไปว้าไปเติมคูปองแล้วก็มาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันมานะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำการสุ่มวงแหวนเวทเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วนะคะอีก5ชิ้นเท่านั้นมาเราต้องได้อ่ะ2ไปอีก45นะคะ เอ้ย คือ แบบทุกคนยอดคัมภีร์มันเยอะมากอะคลิปเนี้ย มานะคะเราจะทำการสุ่มไปเลย5ครั้งต้องออกแล้วแหละ คือออกเถอะออกเถอะนะคะ เอ้ยโอเคค่ะถือว่าโอเคนะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด25ชิ้นแล้วก็จะทำการแลก skin ระดับ ESTEEM กันนะคะว้ายว้าวว้าวว้าว เราขอแลกเป็นตัวไวโอเลตนะมาแล้ว ยินดีด้วยนะคะคุณได้รับ skin ใหม่ไวโอเลตนะคะ Golden Dragon เป็น skin ที่เราเล็งมานานแล้วนะคะเราขอพูดตรงนี้เลยแล้วก็เลยลงทุนขนาดนี้นะคะ มาอุ้ยได้กรอบโปรไฟล์ด้วยสวยมากสวยมากเลย มาเดี๋ยวจะสรุปราคาให้นะคะ และราคาอยู่ที่ประมาณคือใช้ไปทั้งหมดประมาณ235คัมภีร์นะคะ เราขอคิดนะ235คูณ6เท่ากับ ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,410 คูปองนะคะ แต่เราอะคือซื้อคัมภีร์เก็บไว้ก่อนแล้วไงมันก็เลยรู้สึกว่าแบบราคาก็อาจจะแบบเบานะคะแค่ไปเติมเพิ่มอะไรเงี้ยเติมแบบคัมภีร์ไม่พออะไรประมาณนี้นะคะ400 1,410 คูปองค่ะเดี๋ยวขึ้นเลขไว้ให้ตรงนี้ได้เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะหากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดเปิดกระดิ่งนะคะรบกวนทุกคนนะคะกดติดตามให้เราด้วยนะคือ ROV บางคลิปลงทุนสุ่มไปเยอะมากนะคะ คลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเป็นกิจกรรมอะไร